อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบจบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท ที ไอ จี สองสี่ อย่าลืม แอท ที ไอ จี สองสี่
เลโอเนล เมสซี่ ซัดฟรีคิกลูกที่ หกสิบ ตลอดอาชีพค้าแข้ง ยังคงโชว์ผลงานสมราคา แห่งวงการลูกหนังระดับโลกสำหรับเลโอเนล เมสซี่ แม้ปัจจุบันอายุเข้า สามสิบห้า ปีแล้ว แต่ยังคงเดินหน้าทำสถิติใหม่ๆให้ตัวเองได้เสมอ ล่าสุดเพิ่งยิงประตูจากลูกฟรีคิกลูกที่ หกสิบ ตลอดอาชีพค้าแข้ง ในเกมที่แปแชร์เปิดบ้านเฉือนเอาชนะนีส สองหนึ่ง ในรายการฟุตบอลลีกเอิง ซึ่งฟรีคิกทั้ง หกสิบ ลูก สามารถแยกได้ดังนี้ หนึ่ง ประตูกับปารีสแซงต์แชร์แมง ห้าสิบ ประตูกับบาร์เซโลนา เก้า ประตูกับทีมชาติอาร์เจนตินา สำหรับเมสซี่ฤดูกาลนี้อาจจะดูเงียบเหงา และไม่ค่อยมีชื่อปรากฏตามสื่อ แต่ฟอร์มการเล่นทั้งในนามสโมสรและทีมชาติรวม สิบสี่ นัด ยังอยู่ในจุดที่ยอดเยี่ยมมากๆ หลังจากยิงไป สิบเอ็ด ประตูกับอีก แปด แอสซิสต์ มีส่วนสำคัญในการพาแปแชร์ยึดจ่าฝูง และไปได้สวยในรอบแบ่งกลุ่มศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก รวมถึงพาทีมชาติอาร์เจนตินาสานฝันเป็นแชมป์ฟุตบอลโลกปลายปีนี้ ซึ่งถือเป็นถ้วยรางวัลเดียวในเวลานี้ที่เมสซี่ต้องการสัมผัสให้ได้สักครั้งในฐานะนักฟุตบอลอาชีพ คริสตอฟ กาลติเย่กุนซือของแปแชร์เผยมีความสุขกับการทำประตูของเลโอเนล เมสซี่ ระบุเป็นเรื่องดีที่นักเตะสอยตะข่ายจากจังหวะฟรีคิกได้อีกครั้ง แปแชร์เปิดบ้านเอาชนะนีส สองหนึ่ง ในศึกลีกเอิงเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ส่งผลให้แชมป์เก่ากลับไปนำจ่าฝูงอีกครั้ง ด้วยสถิติชนะ แปด เสมอ หนึ่ง มี ยี่สิบห้า คะแนนจากการลงสนาม เก้า นัด หลังจบเกมที่ปาร์คเดอแปรง เทรนเนอร์ใหญ่ของแปแชร์ถูกสอบถามถึงจังหวะยิงฟรีคิกช่วงครึ่งแรกของเมสซี่ ซึ่งลูกดังกล่าวนับเป็นการสอยตะข่ายจากฟรีคิกครั้งแรกของเมสซี่ในสีเสื้อของแปแชร์ ผมพึงพอใจอย่างน่าเหลือเชื่อที่ได้เห็นเขาตอนเช้าทุกๆวันที่สนามซ้อม เขารู้สึกดีมีความสุขมากๆ เขาเป็นนักเตะที่ให้ความสำคัญกับคนอื่นอย่างมาก คนที่ขับเคลื่อนเกมและเป็นนักเตะที่คุ้นเคยกับการทำประตูอยู่ตลอดเวลา การกลับมาริมรสชาติการทำประตูได้แบบนั้นอีกครั้ง เขาจะกลายมาเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมที่สุดของโลกได้อีกครั้งหรือไม่ ได้สิ เขามีหน้าร้อนที่แสนวิเศษ เขาเตรียมตัวดีและมีความสุข เมื่อเขามีความสุขเขาก็จะทำผลงานได้ดี ฟาเบียน ลูอิสกองกลางของแปแชร์เผยว่าสภาพร่างกายตัวเองฟิตมากขึ้นและกำลังจะเข้าสู่จังหวะการเล่นที่คุ้นเคยอีกครั้งในเร็วๆนี้ แปแชร์เปิดบ้านเอาชนะนีส สองหนึ่ง ในศึกลีกเอิงเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ส่งผลให้แปแชร์กลับไปนำเป็นจ่าฝูง ด้วยสถิติชนะ แปด เสมอ หนึ่ง มี ยี่สิบห้า คะแนนจากการลงเล่น เก้า นัด มิดฟิลด์ชาวสเปนที่ลงสนามเป็นตัวจริงในนัดล่าสุดกล่าวหลังจบเกมการแข่งขันนัดที่ผ่านมา ว่าเป็นศึกที่ยากลำบาก แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือการคว้า สาม คะแนนให้ได้ตามที่ต้องการ พวกเราทราบว่ามันเป็นเกมที่ยาก การดวลกับคู่แข่งที่แข็งแกร่ง พวกเขามีนักเตะที่ดีมากๆ และเล่นฟุตบอลที่ดี แต่พวกเราทุกๆคนก็เล่นเกมที่ยอดเยี่ยม พวกเราอดทนไปจนจบการแข่งขัน แต่ก็ออกมาพร้อม สาม แต้ม นั่นเป็นเรื่องสำคัญที่สุด ผมมีความสุขกับการเล่นของตัวเอง และโดยรวมแล้วพวกเรามีเกมที่ดี ผมมาที่ปารีสโดยที่ไม่ได้มีการเตรียมตัว ฝึกซ้อมคนเดียว และปราศจากการทำงานร่วมกับลูกฟุตบอล พัฒนาไปทีละนิด ผมกำลังกลับมาสู่จังหวะของตัวเอง ลงเล่น หกสิบถึงเจ็ดสิบ นาทีต่อเกม ในความเป็นจริงผมรู้สึกดีขึ้นเรื่อยๆ ผมทำงานต่อเนื่องเท่าที่จะทำได้ และผมรู้สึกดี ไม่แน่ใจว่าความสัมพันธ์ระหว่างคีเลียน เอ็มบัปเป้กับเนย์มาร์นั้นจะยังคงแน่นแฟ้นกันเหมือนเดิมมากน้อยแค่ไหน แต่ที่แน่ๆ บรรดาสื่อหรือนักข่าวต่างพยายามหาประเด็นมาชี้เห็นถึงความขัดแย้งที่ทั้งสองก่อตัวมากขึ้นเรื่อยๆ ล่าสุด เดลิเมล อ้างการรายงานของเลกิปสื่อใหญ่ของฝรั่งเศสที่เสนอว่า เอ็มบัปเป้แสดงท่าทีไม่เข้าใจ ว่าทำไมผู้บริหารแปแชร์ถึงยังเก็บเนย์มาร์เอาไว้กับทีม ในทางกลับกันเนย์มาร์เชื่อว่าเอ็มบัปเป้พยายามผลักดันให้บอร์ดขายตนออกไปซะ คล้ายกับว่าอยากจะครอบครองความเป็นดาวเด่นเพียงแค่คนเดียวเท่านั้น ขณะเดียวกันสื่อเจ้านี้ยังสำทับอีกว่า ต่อหน้าสาธารณะ พวกเขาต่างแสร้งทำเป็นเข้ากันได้ดี เวลาทีมยิงประตูได้มักจะโชว์ฉลองแบบใกล้ชิด แท้จริงแล้วมีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ เพราะฉากหลังใครๆต่างก็รู้ได้ถึงความเย็นชาระหว่างเอ็มบัปเป้กับเนย์มาร์ ซึ่งไม่ได้หยอกเย้าเล่นหัวกันอย่างคุ้นเคย เรื่องนี้บอร์ดบริหารก็เฝ้าสังเกตการอยู่ เช่นเดียวกับคริสตอฟ คาติเย่กุนซือ และหลุยส์คัมโปสผู้อำนวยการกีฬา นับตั้งแต่ฤดูกาลเปิดฉาก รอยร้าวของทั้งคู่ปริแยกตามลำดับ จนยากที่จะกลับมาสนิทเหมือนในอดีต เห็นได้จากเหตุการณ์บางอย่าง เกมลีกเอิงที่แพ้แชร์ถล่มมองโปลิเย ห้าสอง แต่สกอร์กลับไม่ใช่ไฮไลท์ หากเทียบกับช็อตที่เนย์มาร์ปฏิเสธให้เอ็มบัปเป้สังหารจุดโทษ เพราะก่อนหน้านี้ยิงพลาดไปแล้วครั้งหนึ่ง แล้วก็มีข่าวลือตามมาว่าหลังจบเกม ทั้งคู่มีปากเสียงจนถึงขั้นเพื่อนร่วมทีมต้องเข้ามาห้ามปรามไม่ให้ลุกลามบานปลาย จากเหตุการณ์ดังกล่าวก็ถูกลากไปโยงกับการต่อสัญญาฉบับใหม่ของเอ็มบัปเป้ที่ขยายเพิ่มออกไป สาม ปี เป็นการตัดสินใจอย่างคาดไม่ถึง เพราะนักเตะเตรียมย้ายไปอยู่กับเรอัลมาดริดแบบฟรีเอเย่นต์แล้ว ท่ามกลางกระแสข่าวในทำนองที่ว่านัสเซอร์ อัลเคเลฟีประธาน PSG เทหมดหน้าตักประเคนทุกอย่างให้ตามที่เอ็มบัปเป้ต้องการ นอกเหนือจากค่าจ้าง หนึ่งจุดสอง ล้านยูโรต่อสัปดาห์ เอ็มบัปเป้ได้สิทธิพิเศษ อย่างเช่นการมีส่วนร่วมในการเลือกเพื่อนร่วมทีมด้วยตัวเอง รวมทั้งกุนซือก็ตัดสินใจจิ้มมาได้เลยว่าอยากได้ใคร ฟังดูแล้วมันดูโอเวอร์เกินจริง แต่เราไม่อาจรู้ได้ว่าเรื่องนี้มีมูลมากแค่ไหน ในขณะเดียวกันมีการโหมข่าวว่า PSG อยากจะปล่อยเนย์มาร์ให้พ้นทีมก่อนตลาดซัมเมอร์ปิดตัวลง ด้วยเหตุผลเล่นไม่คุ้มค่าจ้าง และตามความคาดหวังที่ฝากไว้ ปัญหาการบาดเจ็บบ่อยจนเล่นได้น้อยเกินไป ทัศนคติก็ไม่เหมาะสมหลายเรื่อง โดยเฉพาะมีปัญหากับแฟนบอลอย่างนั้น จนถึงเวลาที่จะต้องขายแล้ว อย่างไรก็ตามก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เขายังอยู่กับสโมสรเช่นเดิม อาจจะเป็นข่าวกอสซิปดึงดูดความสนใจ แม้จะพยายามพูดถึงประเด็นที่ว่าหาทีมลงยาก ค่าจ้างสูง ไหนจะค่าตัวก้อนใหญ่ จะมีทีมไหนกล้าเสี่ยงก็เถอะ นอกจากนี้โก สื่อใหญ่อีกเจ้า อ้างข้อมูลจากแหล่งข่าวที่ได้รับมาระบุว่า เอ็มบัปเป้เสียดายความรู้สึกที่เนย์มาร์มีอิทธิพลในทีมมากเกินจริง เหนือกว่าทั้งเมสซี่และรามอสอีกต่างหาก ขณะเดียวกันยังมีแฟนบอลจับได้ว่า แอคเคาท์อย่างเป็นทางการของเนย์มาร์กดไลค์บทวิจารณ์ที่พูดถึงสิทธิ์ในการยิงจุดโทษที่เอ็มบัปเป้ได้รับอีกด้วย ทวิตเตอร์หนึ่งแสดงความเห็นว่า เวลานี้มันชัดเจนแล้ว เอ็มบัปเป้เป็นคนยิงจุดโทษหลัก สิ่งนี้มีอยู่ในสัญญาแน่ๆ ไม่มีทีมไหนในโลกที่มีเนย์มาร์ในทีม และให้ยิงเป็นหมายเลขสองเด็ดขาด มันเกิดขึ้นเพราะมีสัญญาซ่อนอยู่ เอ็มบัปเป้คงเป็นเจ้าของทีมจริงๆ เมื่อเนย์มาร์โผล่มากดถูกใจ มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่แฟนบอลจะเชื่อมั่นมากยิ่งขึ้นว่าสองคนนี้ขัดแย้งกัน จากนั้นราวต้นเดือนกันยา เอ็มบัปเป้ให้สัมภาษณ์สยบข่าวลือดังกล่าว ยืนยันว่าไม่ได้มีปัญหาและเป็นเรื่องปกติที่จะเกิดเย็นชากันบ้าง ส่วนเรื่องยิงจุดโทษสามารถแบ่งปันกันได้ ไม่ใช่ใครคนหนึ่งที่ต้องรับเหมาตลอด เป็นการตอบคำถามแบบสั้นๆ ไม่ได้ให้ความกระจ่างเท่าไหร่นัก ในความรู้สึกของแฟนบอลมันยังไม่เคลียร์ เพียงแค่วันเดียวที่เอ็มบัปเป้ให้สัมภาษณ์ PSG ลงเจอกับยูเวนตุสในศึกแชมเปี้ยนส์ลีก ปรากฏว่ามีเหตุการณ์ที่เนย์มาร์หัวเสียที่รุ่นน้องไม่ยอมส่งบอลให้ทำประตู ช่วงดังกล่าว PSG นำห่าง สองศูนย์ เอ็มบัปเป้จัดการคนเดียว กระทั่งรับบอลจากเมสซี่มาได้ มีโอกาสจะซัดแฮตทริก เขาเลือกยิงเอง ทั้งที่หลายคนมองว่าเนย์มาร์อยู่ในตำแหน่งที่ดีกว่า อย่างไรก็ตามแฟนบอลมองว่าเรื่องธรรมดาที่ได้เห็นเนย์มาร์ออกอาการเซ็ง และก็ปกติเช่นกันสำหรับเอ็มบัปเป้ที่อยากมีชื่อทำแฮตทริกสำเร็จในเกมอย่างนี้ ความสัมพันธ์ของผมกับเขาเป็นอย่างไรหรือ ผมไม่รู้หรอก เนย์มาร์ตอบแบบกระชับทิ้งไว้เป็นปริศนาแล้วก็เดินจากไป ส่วนเอ็มบัปเป้ซึ่งอยู่ในช่วงรับใช้ทีมชาติฝรั่งเศส ก็เปิดใจไว้ทำนองในลักษณะที่ว่ายามรับใช้ทีมชาติมีอิสระมากกว่าเล่นให้กับสโมสร เหมือนอยากจะชี้นำไปถึงอะไรสักอย่าง แน่นอนว่าสื่อชอบข่าวประเภทนี้ยังไงก็ขายได้ เรียกร้องให้คนมาสนใจ ดังนั้นเราจึงได้ยินกันอย่างต่อเนื่อง เมื่อประติดประต่อจากหลายเหตุการณ์เข้าด้วยกัน มันทำให้เห็นภาพกว้างมากขึ้น และย่อมให้คล้อยตามว่าสองคนนี้ไม่ลงรอยกันจริงๆก็ได้ มันยากสำหรับการค้นหาความจริง เพราะไปถามพวกใกล้ชิดหรือเพื่อนร่วมทีม ก็รับรองว่าไม่มีประโยชน์ จนต้องเก็บมาพิจารณากันเอง ตกลงแล้วเรื่องนี้มีมูลมากแค่ไหน ใช่ว่าจะปักใจเชื่อได้เลย สื่อก็อาจจะนำเสนอให้มันดูร้ายแรง ทั้งที่บางเหตุการณ์เกิดเหตุการณ์แค่ประติ๋วเดียว แต่คนก็แห่กันไปคิดว่าเป็นความจริง และมั่นใจได้เลยอีกว่า อีกไม่นานความสัมพันธ์ของทั้งสองคนจะถูกนำมาเล่นให้เกิดปมกันอีกอย่างไม่ต้องสงสัยแน่นอน